พอเติมด้วย
ค ลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สอนตกแต่งเพจตกแต่งหน้าที่เราสร้างนะคะ อันดับแรกเลยเข้าไปที่หน้าหลังบ้านนะคะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของเพจ คลิกที่คำว่าเพจนะคะ ทีนี้เราจะไปแต่งหน้าสินค้าของเรานะคะ เช่นหน้าที่ชื่อว่าหมวดคอร์สเรียนเกี่ยวกับเว็บไซต์นะคะ ก็คลิกไปที่ชื่อตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้ นะคะทีนี้จะเห็นว่ามันมีการตกแต่งหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งสไตล์นี้ให้ดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหน้าที่ยังไม่ได้แต่งก่อน โอเค เมื่อวานนี้นะคะ เรามีการสร้างหน้าขึ้นมานะคะ เป็นหน้าที่โชว์สินค้า ในแต่ละหมวดของเรา ยกตัวอย่างหน้านี้นะคะ เป็นหน้าโชว์สินค้าที่เป็นคอร์สเรียนเกี่ยวกับเว็บไซต์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งมี 2 คอร์สเรียนนะคะ เป็นคอร์สเรียนสร้างเว็บไซต์ด้วย Easy WordPress Level 2 กับ Easy WordPress Level 1 นะ ถ้าหน้านี้ค่ะอยู่ๆเลยอ่ะ เปิดมาปุ๊บเนี่ย โชว์เป็นสินค้าเลยอ่ะ อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาสอนวิธีการตกแต่งนิดนึงนะคะ 1 ก็คือ ช่องว่างตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะพิมพ์คำอธิบายหรือคำบอกเล่าเกี่ยวกับข้อมูลในหน้านี้ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะพิมพ์เนี่ย ถ้ามันขึ้นเป็นข้อมูลเป็นคำว่าใช้ ตรงนี้เราสามารถที่จะจิ้มแล้วก็พิมพ์ไปได้เลย ส่วนตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นข้อความในรูปแบบของพารากราฟนะคะ ยกตัวอย่างนะ เราก็จะพิมพ์คำว่า ทำเรื่องการเรียนเว็บไซต์ให้เป็นเรื่องง่ายๆด้วยคอร์สเรียนออนไลน์ของเรา โดยทีมอาจารย์ ผู้มากประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลองเขียนบรรยายไปนะคะ ก็จะเป็นสะดวกสบายเรียนรู้ได้ทุกที่ไม่จำกัดเวลาและสถานที่นะคะ เรียนรู้ได้ ไม่จำกัดเวลา และสถานที่ ด้วยระบบ เรียนออนไลน์ กับเรา นะคะ ประมาณนี้นะคะก็ใส่คำเกริ่นอธิบายนิดนึงเสร็จแล้วทีนี้ค่ะเราจะคลิก ไปที่เครื่องหมายบวกข้างบนตรงนี้ มุมบนทางด้านซ้ายมือมีเครื่องหมายบวกนะคะคลิกเครื่องหมายบวกหนึ่งที เสร็จแล้วทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมอะไรไปนิดนึงนะคะในส่วนตรงนี้ค่ะเราต้องการใส่ cover นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรา search หานะคำว่า co แล้วก็เลื่อนลงมานะคะหาคำว่า cover cov พิมพ์คำว่า cov ก็ได้นะคะถ้ามันพิมพ์ co แล้วหาคำว่า cover ไม่เจอก็คือตัวนี้ เราจะใส่ cover เข้าไปนะคะตัว cover เนี่ยสามารถที่จะใส่สีหรือใส่รูปภาพเข้าไปที่ส่วนของ cover ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะคลิก cover คลิกทีเดียวนะอย่าคลิก2ทีนะคะคลิกแค่ทีเดียวพอเลื่อนเมาส์มาทางด้านขวาตรงนี้ค่ะตรงนี้กากบาทปิดไปเลยก็ได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะใส่เป็นสีเฉยๆนะคะอาจจะใส่เป็นสีเขียวคั่นก็สามารถเลือกสีเขียวได้เลยแต่ถ้าเราจะใส่เป็นรูปภาพนะคะให้เราคลิกที่คำว่า Media หรืออัปโหลดเพื่อดึงภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราอะค่ะอัพเข้าไปในเว็บไซต์แล้วดึงมาใส่ ในที่นี้เราจะเลือกจาก Media นะคะสมมุติว่าเราเคยใส่ภาพเข้าไปในเว็บไซต์แล้วจะอยู่ใน Media นะ คลิก Media 2 ครั้ง แล้วเราก็ลองหาภาพนะคะยกตัวอย่างเป็นภาพนี้อาจจะเป็นภาพนี้ แล้วก็คลิกเลือกภาพหนึ่งทีแล้วก็กดปุ่ม select ตรงนี้ จะเห็นว่ามันมีการใส่ภาพเข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะทำให้ภาพนี้ค่ะสีมันดูแบบเข้มขึ้นเพราะว่าตอนนี้เหมือนสีของภาพมันดูหมองๆใช่ไหมคะฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้ คลิกที่รูปหน้าต่างตรงนี้ค่ะหนึ่งที เสร็จแล้วก็คลิกที่รูปพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้ค่ะ คลิกที่คำว่า background เดี๋ยวนะขอคลิกให้โดน โอเคเอาใหม่ คลิกให้โดนตัวรูปภาพที่เราใส่เข้าไปอะค่ะรู้ได้ไงว่าคลิกโดนภาพที่ใส่เข้าไปคลิกบริเวณประมาณนี้ค่ะมันจะเกิดเป็นกรอบสีน้ำเงินเล็กๆล้อมรอบนะคะเสร็จแล้วคลิกที่รูปพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้ จะเจอคำสั่ง color overlay ใช่ไหมคะแล้วไปปรับตรงนี้ค่ะปรับ overlay opacity อะค่ะให้มันลดน้อยลงเป็น 0% เลย ประมาณนี้ จากของเดิมเมื่อกี้ค่ะมันเป็น 50% มันก็เลยดูเหมือนเป็นสีดำๆทึบๆว่าค่ะทับอยู่เราก็ปรับตรงนี้ นะคะสังเกตว่าภาพมันก็จะกลับมาเป็นภาพสด ตามรูปแบบที่เราเลือกมาตอนแรก แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวคำสั่ง overlay ตรงนี้ค่ะ มันสามารถย้อมสีภาพได้นะ การย้อมสีภาพก็คือสมมุติว่าเราปรับคำสั่ง overlay opacity อะค่ะ เป็นประมาณ 50 เสร็จแล้วตรงคำว่า overlay ตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิก แล้วเราก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกสีได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะใส่สีย้อมทับเข้าไปบนตัวภาพนะคะ หรือถ้าเราอยากได้เป็นสีแบบ gradient เราก็คลิกที่คำว่า gradient แล้วเราก็เลือกสี เห็นไหมคะ ถ้าเป็น gradient เนี่ยข้อดีก็คือมันสามารถที่จะเลือกสีได้มากกว่า 1 สีนะคะ เพราะ gradient เนี่ยสามารถสร้างจุดสีเพิ่มได้มากกว่า 1 จุด แล้วจุดสีแต่ละจุดอะค่ะ เราก็คลิก double click เข้าไปแล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ตรง angle ตรงนี้เป็นเหมือนแบบองศาของการไล่เฉดหรือปรับแขนตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเราจะให้เขาไล่เฉดแบบไหนก็ปรับได้เลยนะคะ แนะนำว่าลองเอาสี gradient นะคะมาย้อมทับก็ได้ มันก็จะให้ feel อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสีมันเข้มไปก็ปรับตรง overlay opacity ตรงนี้ นิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบ อยากได้ความสดความชัดเจนของภาพนี้ overlay opacity ตรงนี้ค่ะ คุณปรับกลับไปเป็น0เลยค่ะ มันก็จะกลายเป็นภาพสีตามปกติได้เลยนะคะอ่ะทีนี้บนตัวภาพนี้ค่ะ อยากจะใส่ข้อความเข้าไป สามารถพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะ ตรงนี้ เราคลิกเมาส์หนึ่งที แล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะคะ ในที่นี้อาจจะพิมพ์ข้อความว่าคอร์สเรียนเกี่ยวกับเว็บไซต์แบบนี้นะคะ เราก็อาจจะปรับให้เป็นตัวหนาหน่อยแบบนี้นะ ถ้าอยากจะปรับตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นนะคะ หรือเปลี่ยนสีด้วย คลิกที่รูปพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้ แท็กเปลี่ยนสีได้เลย background ตรงนี้คือสีพื้นหลังของตัวหนังสือนะคะ ก็ลองเลือกดูจะเอาสีอะไรอ่ะยกตัวอย่างนะคะ สีตัวหนังสือเราตีกลับไปเป็นสีดำนะคะ ส่วน background ขอเป็นสีเหลือง สิ่งที่ได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ เก๋ดีเนาะหรือเราจะบอกว่าอยากจะให้แถบสีเหลืองตรงนี้ค่ะ ให้มันดูแบบจางๆหน่อย เพื่อที่จะได้มองเห็นลวดลายของภาพพื้นหลังด้วย เก๋ไปอีกแบบหนึ่งดูนะคะ เราคลิกที่รูปพระจันทร์เสี้ยว คลิกที่ background คลิกที่ตรงนี้ค่ะ จึ๊บ แล้วปรับตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ เนี่ยก็เป็นการปรับให้สีเหลืองอ่ะมันจางลง เห็นไหมคะ มองออกไหมสีเหลืองมันจางลง พอมันจางลงมันจะมองทะลุผ่านเห็นลายภาพที่อยู่ข้างหลังนะคะ เอาเทคนิคนี้มาเล่นก็ได้
แต่ทำให้มันเล็กลงไม่ได้ ทำให้มันเล็กลง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
มันยาวอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ะทีนี้ต่อมาขนาดตัวหนังสือค่ะอยากให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นนะคะมาปรับตรงนี้เลย ฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้นะคะมีเป็นไอคอนตัวนี้คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็ปรับสเกลตรงนี้ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงค่ะอยากจะให้ตัวหนังสือคำว่าคอร์สเรียนเกี่ยวกับเว็บไซต์มันมี movement มันมีการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเราจะทำเทคนิคเดิมเลยก็คือ คลิกมาที่รูปนี้ค่ะคลิกมาที่รูปเฟือง แล้วตรงนี้เป็นคำสั่ง block tool คลิกเครื่องหมายบวกตรงคำสั่ง block tool จำได้ไหมตรงคำสั่ง block tool เนี่ยมันจะมีเป็นใส่เป็นฟังก์ชัน animation นะคะคลิก animation มันใส่คำสั่ง animation มาแล้วจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะคลิกไปที่ animation เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะมันก็จะมีให้เราเลือกรูปแบบ animation เลยนะคะเช่นจะให้มัน flip flip ปึ๊บอย่างนี้นะคะถ้าไม่ชอบ flip ก็ลองเลือกเป็นแบบอื่นปึ๊บอย่างนี้นะคะทีนี้ถ้ามันเลื่อนเร็วเกินไปค่า speed ความเร็วนะคะเราก็ปรับเป็น slower เขาก็จะช้าลง นะคะแล้วก็จัด delay นิดนึงนะคะเวลาที่มีคนเปิดมาหน้านี้ค่ะอยากจะให้ มันหน่วงเวลาไว้สัก3วิแล้วข้อความคำว่าคอร์สเรียนเกี่ยวกับเว็บไซต์อะค่ะมันค่อยมีการเคลื่อนไหวมาก็คือตรงช่อง delay ตรงนี้ค่ะอาจจะปรับเป็นเมื่อกี้บอก3วิใช่ไหมเลือกเป็น 3 second นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็กดอัปเดต ประมาณนี้นะคะหน้านี้เราก็ลองตกแต่งดูนะทีนี้ถ้าเราอยากจะเคลื่อนย้ายค่ะอยากจะเคลื่อนย้ายภาพตรงนี้ไปไว้เหนือคำอธิบายข้างบน สังเกตไหมภาพนี้มันอยู่ข้างใต้ใช่ไหมคะอยากจะย้ายขึ้นไปก็คือคลิกบริเวณภาพตรงนี้หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมันจะมีลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีลูกศร คลิกหนึ่งทีมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบน เนี่ยประมาณนี้ทีนี้มันก็จะเรียงแบบนี้ละอันนี้กากบาทปิดไปเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มอัปเดต แล้วเรามาดูผลลัพธ์ของหน้านี้นะคะ คลิกที่ตรงนี้เลยแล้วก็คลิกที่ Preview in New Tab ไปดูผลลัพธ์ในหน้าการแสดงผล หน่วง3วิ แล้วก็ค่อยเลื่อนมาเห็นไหม แล้วเลื่อนลงมาตรงนี้เป็นคำอธิบายเห็นไหมคะ แล้วก็มีเป็นคอร์สเรียนนะคะเมื่อวานที่เราทำการเราแค่ดึงตัวสินค้าขึ้นมาโชว์ใช่ไหมเรายังไม่ได้มีการใส่ cover ใช่ไหมเรายังไม่มีการใส่คำอธิบายตรงนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเราแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะทีนี้ทุกคนสังเกตผลลัพธ์ตรงนี้ไหมคะ คำอธิบายตรงนี้ค่ะค่อนข้างที่จะชิดเกินไป กับภาพ cover ถ้าลักษณะแบบนี้ มันดูไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแก้ไข นะคะคลิกกลับมาที่แท็บ Edit จึ๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะคลิกเครื่องหมายบวก ตรงนี้ search หาคำว่า SP และเลือกคำว่าจิ้มเข้าไปที่คำว่า Spacer เดี๋ยวเราจะเติมช่องว่างเข้าไปนิดนึงค่ะ ให้มันมีการใส่ช่องว่างคั่นระหว่าง cover กับข้อความที่เป็นคำอธิบายเมื่อกี้นี้คลิก spacer คลิกทีเดียวนะเสร็จแล้วก็เลื่อนเมาส์มาทางขวาตรงนี้ค่ะมันจะใส่เอาไว้ล่างสุดค่ะจากล่างสุดไม่เป็นไรเราก็คลิกลูกศรตรงนี้ค่ะ อันนี้คือตัว spacer กดลูกศรเลื่อนขึ้นค่ะ ค่อยๆเลื่อนขึ้นมา เนี่ยค่ะเลื่อนขึ้นมาอันนี้เราเลื่อนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมันจะมาอยู่ขั้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ปรับความสูงนิดนึงก็ได้ถ้าเมื่อกี้มันสูงไปใช่ไหมระยะห่างมันมากไปเราก็ปรับนิดนึงประมาณนี้ นะคะอย่าลืมนะเวลาดูผลลัพธ์การแสดงผลนะคะอย่าดูในหน้าของการแก้ไข หน้านี้คือหน้าของการแก้ไขนะคะผลลัพธ์เราอาจจะมองว่ามันห่างกันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงค่ะลองกดอัปเดตก่อนหนึ่งที แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ Preview in New Tab ให้ไปดูผลลัพธ์ในหน้า Preview in New Tab ค่ะ อิงผลลัพธ์การแสดงผลในหน้า Preview in New Tab เสมอเนี่ยค่ะดูว่าระยะมันโอเคไหม นะคะประมาณนี้ตัวหนังสือเล็กไปกลับไปแก้นิดนึงนะคะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันเล็กไป ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ปรับขนาด ประมาณนี้นะคะแต่ว่า แนะนำว่าจดไว้ด้วยก็ดีนะคะว่าขนาดตัวหนังสือตรงคำอธิบายตรงนี้เราในหน้านี้เราทำเป็นขนาดเท่าไหร่เวลาเรามีหน้าแสดงสินค้ามากกว่าหนึ่งหน้าค่ะก็ควรที่จะใช้ตัวหนังสือไซส์เท่าๆกันด้วยนะคะเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็มันเป็น pattern เดียวกัน ต้องใส่22 20ประมาณนี้ อันนี้อยากได้เป็นตัวบางตัวหนาเลือกเลยนะคะ แล้วก็ข้อความตรงนี้ค่ะ อยากจะให้มันมี movement ไหมอยากให้มันมีการเคลื่อนไหวไหมนะคะ ก็แล้วแต่เราเลย ถ้าต้องการให้มันมีการเคลื่อนไหวนะคะ มาคลิกที่รูปเฟือง คลิกที่ Box Tool คลิกที่คำสั่ง Animation คลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ แล้วก็ delay จะให้ delay 2 นาทีนะคะ speed เป็น slower จะได้ไม่เร็วเกินไป แล้วก็อัปเดต ประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้มันยังดูเรียบเกินไปนะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ แนะนำว่าให้เราอาจจะตกแต่งเพิ่มเติม อาจจะใส่อะไรเข้าไปลองออกแบบดูนะคะ หรืออาจจะใส่เป็นแกลเลอรี่ อาจจะเป็นแกลเลอรี่ภาพนักเรียนนักศึกษาที่เคยมาเรียนกับสถาบันเราอะไรแบบนี้ นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรตกแต่งเข้าไปนะคะ หรือจะไม่ใส่ปล่อยว่างไว้ก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยๆอะค่ะ ในหน้าโชว์สินค้ามันควรที่จะต้องมีการตกแต่ง สรุปก็คือให้เราทำการตกแต่งโดยใช้ Cover นะคะ แล้วก็ใส่ให้มันมีการเคลื่อนไหวมีแอนิเมชันนะคะจำได้ไหมตัวฟังก์ชัน Animation ตัว Block Tool น่ะมันมาจากการที่เราลงปลั๊กอินตัวที่ชื่อว่า Otter นะคะ มันถึงจะมีฟังก์ชันนี้ให้ ปกติ WordPress พื้นฐานจะไม่ได้มีฟังก์ชันนี้ให้นะคะสำหรับใครที่แบบไปทดลองทำก็อย่าลืมลงปลั๊กอิน Otter ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนการใส่รายการสินค้านะคะ ถ้าใครลืมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปทวนการใส่รายการสินค้าให้ วิธีการนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าหลังบ้านแล้วคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็เนื่องจากว่าเราลงปลั๊กอินตัวที่ชื่อว่า woo commerce นะคะ เราจะไปใส่รายการสินค้าใน woo commerce กันนะ เราใช้ตัว woo commerce เป็นตัวดึงสินค้าขึ้นมาโชว์ เพราะฉะนั้นให้เราไปที่หลังบ้านหาคำว่า woo commerce ใต้คำว่า woo commerce อะค่ะ มีคำว่า product เอาเมาส์วางตรง product นะ เราเลื่อนเมาส์มาทางด้านขวาจะมีคำสั่ง add new คลิกไปที่คำสั่ง add new นะคะ แต่ถ้าใครจะไม่ใส่รายการสินค้าเพิ่ม แต่จะไปแก้ไขรายการสินค้าที่เคยใส่ไว้แล้วเมื่อวาน ก็คือคลิกที่คำว่า all product ก็จะเจอรายการสินค้าที่เราใส่เมื่อวาน อยากแก้ไขอันไหนก็คลิกเข้าไปในชื่อสินค้าอันนั้นได้เลยนะคะ แต่อันนี้เราจะสาธิตวิธีการใส่สินค้าเพิ่มให้ดู เพราะฉะนั้นเราคลิกที่คำว่า add new อันดับแรกเลยนะคะ ตั้งชื่อสินค้า เช่น คอร์สสอนถ่ายภาพ คอร์สสอนถ่ายภาพสินค้า แบบ step by step แบบ step by step เหมาะสำหรับมือใหม่ ดีต่อใจ อันนี้ก็เป็นการตั้งชื่อสินค้าของเรานะคะ เนื่องจากว่าเราจะทำเป็นเว็บไซต์แล้วก็ขายคอร์สเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอร์สเรียนของเรา คอร์สสอนถ่ายภาพสินค้าแบบ step by step เหมาะสำหรับมือใหม่ดีต่อใจอะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ต่อมาคำอธิบายรายละเอียดสินค้าตรง product description นะคะ เราก็ใส่คำอธิบายไป เช่นคอร์สนี้เหมาะกับใครนะคะ คอร์สนี้มีสอนหัวข้ออะไรบ้าง คอร์สนี้กี่ชั่วโมง มีให้ลูกค้าดูกี่คลิปนะคะ ก็ใส่บรรยายรายละเอียดตรงนี้ไป นะคะ แล้วหลังจากนั้นเลื่อนลงมาตรงนี้ค่ะ ตรง product data ตรงนี้เลือกเป็น simple product แล้วใส่ราคาคอร์สเรียน เช่นเราใส่ราคาคอร์สเรียน 3,099 บาท นะคะ ตอนนี้ทำส่วนลดค่ะ ลดราคาเหลือ 2,099 บาทนะคะ มีการกำหนดด้วยนะว่าราคานี้เราจะเริ่มเมื่อไหร่และสิ้นสุดเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นไปคลิกที่ในส่วนของตัว schedule ตรงนี้นะคะ ตรง from วันที่เริ่มต้นใช้ส่วนลดนี้ วันที่สิ้นสุดที่จะใช้ราคานี้นะคะ from แล้วก็คลิกเข้าไป สมมุติว่า เราจะเริ่มวันนี้วันที่ 27 สมมุติเราจะเริ่มวันที่ 31 จึ๊บ สิ้นสุด สิ้นสุดเดือนถัดไป สิ้นสุดเดือนถัดไปวันที่ 15 อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเรียบร้อยละ นะคะ เสร็จแล้วเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เพิ่มเติมนิดนึง ฝั่งทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เราจำเป็นจะต้องใส่รูปภาพสินค้า1ภาพ อันนี้ใส่เป็นภาพหลัก1ภาพ ส่วนแกลเลอรี่นะคะ แกลเลอรี่คือใส่ภาพที่เกี่ยวข้องอื่นๆเข้าไป นะคะ แนะนำว่าให้ใส่ภาพทั้ง2จุด ถ้าเป็น Set Product Image ใส่ภาพที่ดีที่สุดแค่ภาพเดียว นะคะ Product Gallery ใส่ภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ ใส่ไป 4-5 ภาพ 7-8 ภาพได้เลย นะ วิธีใส่ภาพก็คลิก Set Product Image ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าขอเป็นภาพนี้ละกัน ขอเป็นภาพนี้ จึ๊บ เนี่ยค่ะ ภาพมาเรียบร้อย ส่วน Add Product Gallery ก็คลิกเข้าไป แล้วก็ไปเลือกภาพอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ add to gallery สมมุติใส่ไป2ภาพนะคะ ไอตัว product description เราจะไม่กรอกข้อมูลก็ได้นะคะ หรือถ้ากรอกข้อมูลกรอกข้อมูลน้อยๆไม่ต้องกรอกเยอะมาก เพราะว่าตัวนี้ค่ะมันจะถูกดึงขึ้นไปโชว์ในหน้ารวมรายการสินค้าค่ะ อาจจะใส่เยอะอาจจะดูรกไปนิดนึงก็ได้นะคะ แต่แล้วสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมเลย ฝั่งทางด้านขวามือนะคะ Product Category ให้คลิกเลือกด้วยว่าสินค้าอันนี้มันไปอยู่ในหมวดไหน เพราะเมื่อวานนี้ค่ะเราทำการสร้างหน้าใช่ไหม เราทำการสร้างเพจ และเราก็เซตดึงสินค้าในแต่ละหมวดให้มันไปโชว์ในแต่ละเพจที่เราสร้างนะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเป็นคอร์สถ่ายภาพอยู่ในหมวดหน้าแสดงผลที่ชื่อว่าคอร์สเรียน e-commerce นะคะเนี่ยเราก็ติ๊กแบบนี้ tag product tag อาจจะใส่กำกับไปด้วยก็ได้สอนถ่ายภาพเนี้ยแล้วก็ add นะคะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม publish อย่าลืมกดปุ่ม publish ด้วย ถ้าไม่กด publish มันจะไม่ไปแสดงผลที่หน้าบ้านนะกด publish ให้เรียบร้อยนะคะแล้วกลับไปดูผลลัพธ์หน้าบ้านนะคะถ้ากลับไปดูผลลัพธ์หน้าบ้านนะ คลิกที่ตรงนี้ค่ะ มุมบนทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ เป็นชื่อเว็บไซต์ที่เราตั้งใช่ไหม เลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำว่า Visit Site มันจะพาไปที่หน้าบ้านอันนี้คือหน้าบ้านใช่ไหม ทีเนี้ยเราจะไปดูในหน้า Product นะคะ หน้า Product เมื่อกี้นี้ที่เราใส่เข้าไป ที่เราใส่สินค้าเข้าไปก็คือหน้าที่ชื่อว่าคอร์สเรียนเกี่ยวกับ e-commerce เราก็คลิกเข้าไปปึ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะมีคอร์สเรียนที่ชื่อว่าสอนถ่ายภาพใส่เข้ามาอยู่หน้านี้นะคะ เนี่ยเราก็ลองดูว่าเราจะตกแต่งหน้าไหนยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็ที่เราตกแต่งไปเมื่อกี้นี้เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ให้ตกแต่งหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตรงหน้าหรือว่าเพจที่เราสร้างเอาไว้อะค่ะ เราจะเปิดให้มีคนมาคอมเมนต์ได้ด้วยนะ วิธีการนะคะ เดี๋ยวนี้เพิ่มเติมให้นะ คลิกกลับไปที่หน้าแดชบอร์ด หรือถ้าเราค้างอยู่ที่หน้านี้อยู่แล้วอะค่ะ อาจจะไม่ต้องคลิกกลับไปที่หน้าแดชบอร์ดนะ ให้เราคลิกไปที่คำว่า edit page ได้เลย ข้างบนตรงนี้มีคำสั่ง edit page นะคะ เสร็จแล้วฝั่งขวามือตรงนี้ค่ะ มันจะมีให้เราอะค่ะ ติ๊กถูกตรงคำว่า discussion allow comment ตรงนี้ติ๊กถูกเอาไว้ก็ได้นะคะ หมายความว่าลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์สอบถามในหน้านี้ได้เลย อันนี้ก็สะดวกดีนะคะ แต่ถ้าไม่อนุญาตไม่อยากให้มันมีช่องให้คนมาพิมพ์คอมเมนต์ เอาติ๊กถูกตรงนี้ออก โอเคไหม อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ มันจะอยู่ในแท็บที่ชื่อว่า page ตรงนี้ page มันจะมีแท็บคำว่าบล็อกกับคำว่า page นะคะ ถ้าเป็นอนุญาตให้แบบคอมเมนต์ได้ไหมเนี่ยแท็บ page แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ โอเค นะคะ อย่าลืมกดอัปเดตเมื่อแก้ไขแล้วด้วย